สวัสดีครับผม มื้อนี้ทางช่องช๊อปสารคามฟาร์มนะครับ ได้มีอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เข้ามาใหม่นะครับ เป็นลูกชายเจ้าไมค์นะครับ ตัวนี้ ลูกชายเจ้าไมค์นะครับ อายุ 13 เดือน จะเข้า 14 เดือนนะครับ มีแต่เขาครับตัวนี้ สูง 138 นะครับ เกิดจากเมีย 153 นะครับ ครับ เป็นกระดูกแข้งขาใหญ่คักนี่เนี่ย หูเติงตาโปกครับ เป็นครับ เขาทรงเสียครับ เพื่อหาพ่อพันธุ์อยู่นะครับ ทักมานะครับ เปิดไป 59,000 แล้วครับตัวนี้ 59,000 บาท เบอร์โทรนะครับ 0942794718 นะครับ เอาไปปั่นนะครับ ไปปั่นสายประกวดได้ครับ เขาหล่อแฮง ย้ำนะครับ เปิดไว้ 59,000 บาทนะครับ เบอร์โทร 0942794718 ครับผม